หา5เด็กเด็กสทนไรมีสิที่จะให้ญาติรับรู้แต่ไม่ขัดวางันจับกุ้มนะครับเดียแจ้งสิทธิอีกทีเราไปรับมาจากไหนเชียงราย

địt rồi này ครับนี่ๆๆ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 

เอาคนทุกข้่งเอาเด็กขึ้นหลังกระบะนั่นมาหน่อนี่จะของคนนี้นี่คุยไทยได้ไหมคุยไทยได้ไหมยไทยได้ไหมครับใจอะไรอ่ะอะไรอ่ะกับใจอ่ะกับไทยอ่ะับไทยอะไรอ่ะสะอข้ามหูม

แล้วมีผู้ที่ตามพิลล์หนึ่งสอง